การให้ที่ยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนา ไม่ต้องใช้เงินนะ บางคนเคยได้ยินได้ฟังมา การถวายมหาทานที่ยิ่งใหญ่นี่ต้องทำบุญทีละมากๆ บริจาคเงินมากๆ เลี้ยงพระเยอะๆ ข้าวของเครื่องใช้ ข้าวปลาอาหารสังฆทานจัดเต็ม แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สิ่งที่เรียกว่ามหาทาน ก็คือการรักษาศีล คือมีความเป็นปกติของกาย วาจา ใจ งดเว้นจากการเบียดเบียน ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ให้ความไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นมหาทาน เป็นการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ ทำไมถึงเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย ไม่ต้องมีพิธีรี